ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สามเณรปัญหา สามเณรปัญหา อะไรชื่อว่าหนึ่ง คือสัตว์ทั้งปวงตั้งอยู่ได้เพราะอาหาร อะไรชื่อว่าสอง คือนามและรูป อะไรชื่อว่าสาม คือเวทนาสาม อะไรชื่อว่าสี่ คืออริยสัจสี่ อะไรชื่อว่าห้า คืออุปาทานขันธ์ห้า อะไรชื่อว่าหก คือ อายตนะภายในหก อะไรชื่อว่าเจ็ด คือโพชฌงค์เจ็ด อะไรชื่อว่าแปด คืออริยมรรคมีองค์แปด อะไรชื่อว่าเก้า คือสัตตาวาสเก้า อะไรชื่อว่าสิบ คือผู้ประกอบด้วยองค์สิบ ท่านกล่าวว่าเป็นพระอรหันต์ ชื่อว่าสิบ คือ ผู้ประกอบด้วยองค์สิบ ท่านกล่าวว่าเป็นพระอรหันต์ สังโยชน์สิบ คือ กิเลสอันผูกใจสัตว์ ธรรมที่มัดสัตว์ไว้กับทุกข์ หรือผูกกรรมไว้กับผล แบ่งดังนี้ก็โอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้า คือสังโยชน์เบื้องต่ำ เป็นอย่างหยาบเป็นไปในภพอันต่ำ มีหนึ่งสักกายทิฏฐิ คือความเห็นว่าเป็นตัวของตน เช่นเห็นรูป เห็นเวทนา เห็นวิญญาณ เป็นตน เป็นต้น สอง วิจิกิจฉา คือความสงสัย ความลังเล ไม่แน่ใจ สาม ศีลปตะปรามาส คือความถือมั่นศีลพจน์ โดยสักว่าทำตามๆกันไป อย่างงมงาย เห็นว่าจะบริสุทธิ์หลุดพ้นได้เพียงด้วยศีลและวัด สี่ กามราคะ คือความกำหนัดในกาม ความติดใจในกามคุณ ห้า ปฏิฆะ คือความกระทบกระทั่งในใจ ความหงุดหงิดขัดเคือง ข้อขอ อุทธัมภาคิยะ สังโยชน์ห้า อันนี้เป็นสังโยชน์เบื้องสูง เป็นอย่างละเอียด เป็นไปแม้ในภพอันสูง ในข้อหก คือ รูปราคะ คือความติดใจในอารมณ์แห่งรูปฌาน หรือในรูปธรรมอันประณีต ความปรารถนาในรูปภพ ข้อเจ็ด อรูปราคะ คือความติดใจในอารมณ์แห่งอรูปฌาน หรือในอรูปธรรม ความปรารถนาในอรูปภพ ข้อแปด มานะ คือความสำคัญตน คือถือตนว่าเป็นนั่นเป็นนี่ ข้อเก้า อุทธัจจะ คือความฟุ้งซ่าน และข้อสิบอวิชชา คือความไม่รู้จริง ความหลง ชื่อว่าสิบอรหันต์ท่านพ้นแล้ว สังโยชน์แนวสิบประการท่านล่วงหนี เครื่องร้อยรัดตัดขาดได้ ไร้ไม่มี สิบบ่วงหนีที่สังโยชน์ ไร้โทษเอ่ย